ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ อันนี้มาพูดถึงความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น10ค่ำเนี่ยมีลักษณะเหมือนขึ้น7ค่ำ นะก็คือฝันดีหรือร้ายเนี่ย <coughs> นะ ก็จะเป็นจริงตามคำทำนาย นะครับ ก็ขอให้โชคดีฝัน ได้เงินก็ได้เงินฝันว่าได้ทองก็ได้ทอง ประสบความสำเร็จ นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เดี๋ยว ต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนุ่งผ้า <laughs> นะพอดีอาจารย์ มีลูกศิษย์หลายคนเนี่ยนะมาสั่งบูชามหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์เนี่ย อาจารย์ก็ส่งทยอยส่งไปให้หลายคน นะ แหมมันมักจะมีปัญหาเหลือเกินนะขนส่งเนี่ย นะบุกบ้างอะไรนะกองบุบบ้างละเบี้ยวบ้างอะไรเงี้ย ชำรุดบ้าง นะ มีการเปิดกล่องของอาจารย์ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็อยากจะรู้จริงๆจ้ะก็ถึงถามไง อยากจะถามว่าเอ๊ะไปรษณีย์เนี่ยเจ้าหน้าที่ขนส่งพัสดุเนี่ย นะจะเอามือล้วง ค้นหาอะไรเหรอ ในกล่องมันก็มีมหายันนะขนาด A4 แล้วก็มีบทสวด1ใบ มีอยู่แค่นี้ <laughs> ไม่มีของกินนะจะบอกให้ไม่มีนะ คือเวลาทุกครั้งเนี่ยอาจารย์เวลาส่งไปเนี่ยหลายคนเนี่ย ใจก็ตู้ตู้ต่อมต่อม เอ๊ะ มันจะมีปัญหาไหมนะมันจะชำรุดมีเสียหายไหม โน่นนี่นั่นใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็มักจะมีปัญหาบางทีก็ชอบแกะ ไม่รู้จะแกะทำไม คุณก็เห็นดูตามรูปตามสภาพสิ คือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เวลาอาจารย์ส่งไปเนี่ยนะเรียบร้อยปิดมิดชิดอย่างดี แต่พอไปถึง <laughs> สภาพมันจะเป็นแบบนี้ครับ <laughs> คืออาจารย์ทำเรียบร้อยนะแต่แล้ว พอไปแล้วนี่อาจารย์ไม่รู้เลยคือไม่รู้เขาจะไปส่งยังไง อันนี้ก็สุดแท้แต่นะ คืออย่าเปิดสิแหม ไม่น่าเลยถ้าเปิดทำไมไม่ใช่มีของกินนะ ของกินไม่มีทุเรียน <laughs> กะปิก็ไม่มี แหม นะโอเคอันนี้ <laughs> เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันเสาร์ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดี สาหัวใหม่วันเสาร์ดี ตัดผมใหม่ก็ดี ตัดเล็บเจ็บป่วยนะ ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิ แลด้วยเช่นกัน นะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆนะครับ รวมถึงเสริมดวงชะตา มหายันพระพุทธเจ้าหาพระองค์เสริมดวงชะตาให้คุณมีโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จนะครับเป็นอันดับหนึ่งมี สาธุชนเนี่ยมีลูกศิษย์บูชานี้มากที่สุด และบูชาไปแล้วเนี่ยก็เห็นผลมีโชคลาภตามกันมาบางคนมีโชคลาภในวันนั้นเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นสนใจเช่าบูชาก็ราคาบูชาเนี่ย 1,999 บาท นะครับมาหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งไปรษณีย์ไปให้ <laughs> โอ้โห ไม่ ต้องมานั่งลุ้นนะ จะถึงไหมเนาะเรียบร้อยไหมอะไรเงี้ยโอ้โห อันนี้จะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวัน ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จนะครับ สาธุใครที่เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย นะ ได้ CMC ใบที่24ไอ้26 26โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในความ ลำบากนะท่านจะต้องอดทนเพราะว่าคุณจะได้รับความกดดันเนี่ยจากทุกทิศทุกทางนะครับ แล้วก็ระวังผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะ คุณจะต้องรักษาคุณงามความดีไว้ให้ดีที่สุด สิ่งที่คาดหวังก็ยังไม่ค่อยสมหวังต้องรอสักระยะนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย ก็ ไม่สามารถใช้ชีวิตด้วยกันได้จะต้องเลิกลาหย่าร้างกัน มาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ <coughs> นะก็ถือว่าจะพบกับอุปสรรค ขอให้ท่านอดทน นะครับการสมัครงานต้องรอคอยต่อไปนะ พูดถึงคะแนนสอบก็ไม่ค่อยดีนัก นะครับถามถึงดวงชะตาสุขภาพอาการเจ็บไข้ด้วยป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ คุณจะต้องรีบในการรักษานะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค หัวใจ โรคปอด แล้วก็โรคท้อง ส่วนล่าง นะ ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตา อันนี้ก็เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึง นะการ นะดูดวงชะตาตามวันเกิด นะครับ นะ ตามวันเกิดในดวงชะตาคุณเกิดวันไหนบ้าง หลายคนเนี่ยนะครับก็ อะไรนะ ส่งบางคนมาดูดวงชะตาก็วันเกิดพอดีเกิดทุกวัน อาจารย์ก็อวยพรให้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดวันนี้ Happy Birthday ดูดู Happy Birthday ดูดู Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday ดูดู <laughs> ให้ว่าอวยพรร่ำรวยเงินทองนะได้เกิดวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ มาพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นเขียวเขียวไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงดำแดงชมพูสีฟ้า สีดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือ นะแต่ทิศใต้ไม่ดีในดวงชะตาวันนี้นะครับ ตัวเลข นำโชค ตัวเลขนำโชคเนี่ย วันนี้เลข6กับ1ได้ แล้วก็เลข8 2 6นะครับ ขอให้โชคดีนะ ประสบความสำเร็จ มาพูดถึงคนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าคุณจะคิดมาก นะครับถ้าเสาร์ครองไวตามทักษะปีหนึ่งเนี่ยจะให้ทำให้คุณเนี่ยคิดมากเรื่องปัญหาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเข้าไว้ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดี ให้ระวังปัญหา ด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟังน้ำในหูก็ได้ ลำไส้สมองตับต้องระวังนะครับ ต่อมาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่า คุณเนี่ยนะครับจะมีคนให้ความเคารพศรัทธานับถือ นะแล้วก็มีคนเกรงอกเกรงใจมากขึ้นนะครับ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์เจ้าชะตาก็จะมีรายได้ทางด้านการเงินที่ดีมากขึ้น มีเงินมีทองประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ ถือว่าคุณจะมีทรัพย์สินมั่นคง จะมีที่อยู่อาศัยแบบปุบปับอย่างรวดเร็วนะครับ และสถานที่แถวนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมมีเงินมีทองนะ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ถือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับคุณต้องใช้ทักษะความรู้ นะครับความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดี จะประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดวันอังคารถือว่าคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุน พบมิตรที่ดีนะครับมีคนด้วยความจริงใจที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณ เป็นอย่างดี ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยนะครับวันนี้การเจรจาตกลงต่างๆนะจะเกิดความเสียหายผิดพลาดมีอุปสรรคปัญหา นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยในวันนี้นะ โอเคก็จะมาพูดถึงปรากฏการณ์ดวงดาววันนี้ นะครับวันที่ 23 เนี่ย ดาวพระอาทิตย์ก็ยังเสียอยู่ อาทิตย์ติดพิษนาคอยู่นะครับก็ต้องระวังแรงกดดันมีอุปสรรค แล้วก็ระวังสุขภาพด้วยนะ ต่อมามาพูดถึงตามราศีจักรกันเลยนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงคุณดาวงานก็อยู่ราพะ วันนี้งานก็มีลูกน้องบริวารช่วยเหลืองานได้ดีในระดับหนึ่ง นะครับแต่ปุตตะก็เป็นอาริในดวงชะตาของคุณเนี่ย ก็ต้องระวังปัญหาอุปสรรคใหม่ๆนะครับการเงินก็อย่าไปคาดหวังมากนัก นะส่วนคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องดีในดวงชะตา ระวังสุขภาพ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภในดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยก็ยังเป็นวินาศอยู่นะครับค่อยเป็นค่อยไป การเงินก็จะมีเงินเข้าบ้านวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับระวังทรัพย์สินให้ดีนะดวงชะตาคุณเรื่อง การเงินบอกไปแล้วความรักก็ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับคนรักก็ต้องระวังด้านสุขภาพนะ ส่วนการเงินการทองในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็มีรายจ่าย ไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามและคุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย อังคารก็อยู่สหชะ นะครับการติดต่อสื่อสารก็ถือว่าดีนะในเรื่องของงาน ส่วนการเงินการทองก็จะมั่นคงมีรายได้เข้ามาคุณมีเกณฑ์การจ่ายภาษี นะครับระวังความขัดแย้งเรื่องผิดใจกับเพื่อนฝูง ด้านความรักก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ให้ระวังปัญหาอุปสรรคเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับความขัดแย้ง ดวงคุณเนี่ยนะจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับการงานก็จะเป็นวินาศอยู่ส่วนความรักคู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุน ที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรายได้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับ <coughs> แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยควรห่างกันเข้าไว้ดีที่สุด ความรักยังไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลในเรื่องของงานเนี่ยนะครับก็อาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับจะประสบความสำเร็จต้องขยันแต่การเงินความรักก็จะเป็นวินาศอยู่ไม่ค่อยได้ดังใจมีรายจ่ายอยู่นะครับ ในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก พิจิกดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของงานก็เข้าสู่ลาภะแล้ว นะครับงานหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์ที่ดีครับให้ระวัง ความขัดแย้งหรือการตกลงเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอาจจะไม่ค่อยลงรอยกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูดวงชะตาคุณเรื่องงานจะเกิดความเสียหายต้องระวังเอกสารสัญญาให้ดี นะครับการเงินทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านในดวงชะตา ในเรื่องของความรักเนี่ยคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุน นะแต่วันนี้ไม่ค่อยดีระวังในเรื่องของเครดิตนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ย นะดาวศุกร์ก็อยู่ภพปัตตานี คุณจะมีสัญญาก็ตกลงเจรจาเรื่องงานนะครับเอกสารสัญญาก็ต้องดูให้ดีเพราะพุธยังเป็นมรณะอยู่ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ความรักเนี่ยนะดาวพระจันทร์คู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในระดับหนึ่งนะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมราศีกุมถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย อังคารเป็นมรณะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับในเรื่องของการเงินการทองในดาวพฤหัสบดีคุณก็จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนความรักในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะครับสมัครงานก็มีโอกาสได้งานแต่ว่าจะเป็นงานทางไกลหรือต้องเดินทางในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งการโต้เถียงกันด้วยนะครับ เพราะดาวอาทิตย์ผิดอังคารอยู่ภพปัตตนิ ดาวคู่ก็เป็นอริเพราะฉะนั้นระวังเรื่องผิดใจกัน นะครับระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะ โอเคครบ12ราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง <coughs> ใบที่สามโอเคเวลา10 วิเริ่มเช็คหมอชาฉีงดชูเปิดก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ สามไม้เท้านะครับ ด้วยชะตาคุณในเรื่องการนำเข้าส่งออกต่างๆทั้งในและต่างประเทศดีประสบความสำเร็จการเงินได้รับผลกำไรจากงาน ส่วนความรักมีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สองคุณได้ครับ ราชาถือไม้เท้านะครับในเรื่องของการงานจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเข้ามานะครับ การเงินเนี่ยก็จะมีรายได้ที่ดีในดวงชะตา ในเรื่องความรักจะมีเกณฑ์การเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามคุณได้ครับ สามดาบ ดวงชะตาคุณให้ระวังเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจ จะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานหุ้นส่วน การเงินมีเรื่องเสียทรัพย์ ความรักก็จะมีปัญหาเลิกราหย่าร้างกัน ในดวงชะตาก็ไม่ค่อยดีต้องระวัง นะครับ โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ